ตรงนี้นะครับคือหนูหนูซื้อชุดเกิด ที่ท่อเจาะคอมา
อ๋อซื้อชุดที่จ้อเจาะคอมาเหรอคะลูก
ส่วนอันนี้ต้องครอบไว้
อ๋อ อันนี้เป็นครอบปากนะคะ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะคะลูก
เออ อยู่คอ
ครอบ ครอบที่คอเหรอ อ๋อ นี่จ้า เมื่อกี้ที่ขอออกไป เมื่อกี้กับป๊าป๊าก็คือได้ตัวนี้มาค่ะ มีบ้านไหนเป็นไหมคะ แบบ คือไม่ได้อยากได้ของเล่นนะ แต่ก็คือจะเอาพวกเนี้ย เอามาเล่นตามจินตนาการของน้องหมูนะคะ นี่ละจ้ะ ถ้ามีพวกนี้ก็คืออยู่ในห้องได้ทั้งวันเลย
เจอ
ความชอบของเขาค่ะ อ๋อ นี่ละจ้ะ ไม่ต้องไปแล้วค่ะ ซัมเมอร์นี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปแล้วจ้า เพราะว่า เอาตังค์มาซื้ออุปกรณ์พวกนี้หมดแล้วค่ะ แต่อันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ได้ซื้อมา อันนี้นี่แม่เพิ่งซื้อไว้นะคะ ตั้งแต่อุ้ยนานแล้วสมัยก่อน เขาก็จะมาซื้อพวกนี้ค่ะ พวกสายน้ำเกลือพวก
ทำไม ทำไมแม่เพิ่งมา
อะไรพวกนี้จ้ะ
แม่ทำไมถึงแม่เพิ่งมีซื้อซื้อมาให้หนูอ่ะ
ใช่ แม่เพิ่งซื้อมานานแล้วค่ะ เอามาให้ปู่ปู่ค่ะ
ทำไมถึงแม่เพิ่งซื้อมาให้จ้า
จ้า นี่ละจ้า อยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ทุกวันจ้า โอเคค่ะ ความสุขของลูกหมู